สวัสดีครับ วันนี้ สจ.เบียร์พามาดูรถไถครับ คูโบต้า L40 ครับ 118 118 ครับพี่น้องครับ วันนี้ไถนาครับ ช่วงบ่ายๆ ครับพี่น้อง ดินง่ายง่องครับพี่น้องครับ ควันเป็นควันครับผมพี่น้อง ขับโดยอาจารย์แม็กครับวันนี้ ครับผมครับพี่น้องครับ อะไร อากาศเย็นๆ ครับพี่น้องครับ วันนี้ลมมากนะครับ พี่น้องที่สกลนครครับ เขาไถกันไร่ละ 650 นะครับ แถวนี้ ถือว่าราคาไม่เบาเลยนะครับ พี่น้องครับ ครับผม ไถมาได้แล้ว 3-4 ไร่นะครับ วันนี้สงสัยมันจะเอาสัก 60 กว่าไร่นะครับ พี่น้องครับ ครับผมครับ นี่ไถทั้งวันนะครับ ครับผมพี่น้องครับ ดินพอดีครับพี่น้องครับ ไม่แข็งมากจนเกินไปนะครับ พี่น้อง อ่อนนุ่มนะครับผม ไม่ถือว่าแข็งนะครับ พี่น้องครับ ควันนิดๆ หน่อยๆ ครับ บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มไถแล้วครับ กบต่อเฟืองครับพี่น้องครับ ช่วงเย็นๆ แบบนี้นะครับ เริ่มออกงานแล้วครับพี่น้องครับ ไถประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ คนขับรถไถ ไถเป็นตั้งแต่อายุ 14 ปีนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ 17 แล้วครับพี่น้อง ไถมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ รถไถตัวเองนะครับ ครับผม อาจจะมีควันเล็กน้อยนะครับ พี่น้องครับ เมาๆ มัวๆ นิดๆ นะครับ พี่น้อง นี้ สจ.เบียร์พาพี่น้องมาดูรถไถนะครับ ครับ โดยอาจารย์แม็กครับพี่น้อง ถ่ายไปถ่ายไปนะครับผม ควันมากเลยครับพี่น้อง ดินไม่แข็งนะครับพี่น้องครับ ไถพอดีนะครับ ไม่อ่อนมาก ไม่แข็งมากนะครับ พี่น้อง พอดีไถง่ายครับพี่น้องครับ ควันโขมงครับพี่น้องครับ คูโบต้า L4018 นะครับพี่น้อง ออกมาได้ประมาณ 2-3 ปีครับ 2 ปีนะครับพี่น้อง ถือว่านานครับ มืออาชีพนะครับพี่น้องครับ วันละ 12-13 ไร่นะครับ คนเดียวครับผม สนใจติดต่อได้นะครับ จารย์แม็กครับ มืออาชีพครับพี่น้อง หัวสั่นหัวงอนเป็นเรื่องธรรมดาครับ การขับรถไถ ตัวเปื้อนฝุ่นเป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ ครับผมครับพี่น้องครับ ครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ สจ.เบียร์ทำคลิปอื่นอีกต่อไปนะครับ ครับผม สวัสดีครับ